เป่าก to e. right ุ้งคนก็ออกไปหับห no 네 oh, uh, um, okay. ับอ yeah. oh. um. ีแมมพี่น้องอีแม่กับอีพ่อ่นกับมหาน้องอันนนเด้พี่น้องคนนี้อันเด้เลยพี่น้องี้มกหาหนองอันนน ยืชื้อมอมากินเย็นๆนะซื้อมอมากิน,กนเย็นๆนั่นม่เถ่ามาหอดแล้วมาวันเกิดน,น้องอระดุลนำพี่น้องไปกินหอดร้านนำนี <c oughs> ม่มาเลาแม่อีพอได, <c oughs> ด้จ้ะเอาแม่ <c oughs> มาเอาอไปกินแล้วน่ะอีพอกับอีแม่เพิ่นมาพี่น้องแล้วกัตอนแรงกับปู่กับอากับซีมานำพี่น้อง เออ in, มาวันเกิดนอ A, ้องนุ่น้าบอกบอกกุ้มเนกระสออกไปเอาอีพออีเดียพี่น้องแล้วก็ซื้อมังโมมาแสต้กินเย็นๆํากันอากาศเซียนหอนแบบนี้แน่นแน่จอที่ลูกจืปุ๊ลูกเจอแถววะเออกินหอดอยู่โทรไปหาวันก็ให้ใส่พี่น้องเห็นแม่เถากับป่าแถาอยู่ในกล่องแล้วก็ให้ใส่หอนหอนแม่แก้ออกแม่ ขายปิงยป้งไก่บดฮอืมลายปิ้งไก่หากกระมัดพี่นอ้องอีแม,ม่ก็ได้ขคายปิ้งไก่บดแล้วอ่าทีแรกคนเราซิมาหอดเพราะมันแรงๆคนว่ากันแล้วแต่คลายปิ้งไก่หมดยำได้หมนกระมาย,ยำนั่นมานอนดีขึ้นนงะพี่นอ้องอีแม่เป็นการซื้อแพตตะโลมาตาบ้านย่างดีเลยพี่น้อง,พองเพื่อมาเจ๊น้องอ,อนนนนนคนถือมาตาบ้านเพื่อให้พี่น้องตามหาแพตตะโล อืมไอ้เฮากับด้แดงกินตัวถีบได้ไหมอืมม้นนี่กะวันเกิดน้องนอนุนเด้อพี่น้องผููดีได้หนึ่งปีน้องนุนกะน่นึกเนาะเออเห็นมาเทาหให้ใจพี่น้องก็จะกินหอดกันแหงเบิกทรงเออมาเทากระถือปลตตะโลม,มาตะบ,บ้านเพื่อมาเจ๊นั่งอน,นุนเหมนจีฮันชินี่เอ้ยว่างปอได้ได้เด้อกินหอดเทาแหงเอาจะหน่อยเห็นปาเทาอีกแห้งให้เติมอีมันนี่ ข yeah. ี <analytical word> ้ดื้อเด็กดื้อน้องนอนเด็กดื้อน้องนอนเด็กดื้อได้หนีได้เด็มาแล้วนนนปรทับมาแล้วมาแล้วแป๊หมดแล้วเลยจืดให้จะให้เห็นดิปะ เอ้ยสบายดีพี่น้องนะบอสสบายดีพี่น้องเออใจวันตาใส่วันตาด๊มาหนำพี่น้องเอ้ยกินห่อนอีพอว่าแล้วเห็นพอเทาต้องหายใจแน่นอนอย่านอนอนุนวันเกิดนอนอนุนน้ำว่กกุ่มซื้อยังมาแมนแมนจะได้อากาศอนหอนบ่นเนาะ อเอ้ยให้รึเปล่าเงยนุ่งอัน้นคือยาวาแล้ต้องให้ในนอกีรีฟอเนี่ยมือแรงอีกมือแรงปูกับอ้ามาอีกมาเต่ามาโฮมนองอนนุ่ใจล้วีใจเท่าก่อนที่ที่มาหน่อยเอ้ยลูกพี่น้องอีพอก์กี่นก็ยานัังลินอยู่ไหนในพี่น้องอ่ ลยน้ำนองอนนนเ้อน้งอนนนกะว่าแต่เห็นพอเทาไม่เทามากก็จะน้ำตาไหลพี่น้องกินห่อนแห้งแห้งให้ใส่โทรโทรมาทางโทรศัพท์ก็ให้ใส่อันนั้นให้พ่อกินพี่น้องเรากลุ่มกะกำลังเมียนอยู่ด้วพี่น้องนอนนอนปลาลินเมื่อกี้พลินกับเออไอติมเออไอติมมันกระเมื่อนอะไรผักเนื้ มัน <oo> ชำแหละแล้วก็พับไว้ก็ได้เฮ้ยมันแบบอัันนน้พื้นที่เขากระบอกอยกว้างปันใดฮะเดะฮเดะไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นเไปแล้วเออเข้าไปติลุกเข้าไปติลุกดเอาไว้พืนก่อนก็ได้จะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นกล่องตัวเย็นพี่น้องเอามาไหวให้น้องนันพลินจักรอนี่เห็ดชุยพอกินเนาะมีมีเอวัวขามีเห็ดคงกินชุยพอยแม่นะพี่น้องตอนเที่ยงใส่จุบะใสจุบะอะไรแต่ละอยากกินอะไรเขาเขาจะอยากซีมื่ออีพอเลยเพราะเห็ดแสบแต่กระอีพออีแม่ยังเมื่อยอยู่ว่เป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดเอง หากันมาหอนให้อีพอ,อีแม่พักผ่อนก่อนพี่น้องเดี๋ยวสมิงจะเป็นคนไปเห็ดของกินให้อีพอีแม่กินเห็ดจับแจ๊ดจน,น้องเนาะเออบ่มีนอนได้พี่น,อน้องนอนวังสาวประมาณห้านาทีนับได้แหละประมาณห้านาทีนั่งนอนมานำหลดุดมาหอดผีผู้ที่ตื่นแต่นอนไฟข้างในมันอันแตกออกจากกันเลยมันก็เลยบ่อันไฟ มือแรงอีกมือแรงปูกับอากามาน้ำอัน,นปูกับอาปะซิมาไมอแรงพี่น้องน้องนองมนม,มาพี่ลูกมาพี่ใจเย้เออเหมืนกินหอนแหงพี่น้องดีใจดีใจนั่งปักผ่อนจะก,ก่อน กัดก้อน,อเ,อนเออคามโมแซอันนั้นแม่แซวัน,นตุ๋เจ้าไหนจะเอาม,เมาพากินน้ากันให้น้ำเย็นไว้กินน้าเลยาการหอยพี่นอ้องต้มข่าให้ลูกต้ไไตกมตนะตข้าเปียกเนาะต้มข้าเปียกใส่ออใส่ไข่ตีมนะก,กับเนาะต้มกับเปนาะอันนั้นไปเอานดินเด้อ,อ ไปเอาเราอยู่งานปาาน่าจังเลยแงงเออแมนๆไปเอาไปฝากวันมื่อนัน้นเล่นตู้ละเอาเอาขอางไปฝากในตู้ป้าพี่น้องมานะาแต่กับวันนี้จะมีแกอันได้อันตู้ใหม่ไหมเมย์เพิ่อนเอาให้พี่น้องสิเอาเอาของมาเตือนป้าเอาใหม่ใส่ตู้ยิ้มแล้วยิ้มดอกกี่น้องนิ่มดอกฝนพี่น้อง่ บังเอาเลวว่มันแขวอย่างออกตีแม่แข่สิปุ่แข่สิดุ้นเแข่ทึงหรือแข่ลุ่มแม่สิออกนี่ลุ่มัเหรองังังนังมับ่นนี่พี่น้องเฮ้พี่น้องจ้า เห็นปอแมวเอเทาแม่เทาอยู่หลายคนแน่งจืนค <bad tomorrow. S 1> so ักเป็นเงาดิจ้ะเก็บใสะกอนได้เอมันมันเดินทางเอาไปมานั่น้นั่นไนั่นได้อันอันนันก็เป็นเป็นเสือนองนนได้งานยังปอ คือว่าแล้วเป็นนั้นๆเนาะเลิกงามงามดีเขาก็พากันนัานๆเนาะอันดีน้องอันเดยโอ้กคือลงแรงแต่บุหรี่คอยแด่เมื่อคนเป็นเกี้ยนตั้งไข่ยุพี่น้องเห็นประท้องมาสาวแห้งนาซื่นตาบ้านนั่นน่ะเอ้ายิ้มยิ้มจำใจจุ่นพยอมนอนพี่น้อง นี่ให้อพอกอีกนแน่มันนอนขึ้นนึ่งพี่นอ้องนอนในน้องนอนหายคิดหอดก่อนว่ k or าจะสื้ออันน้นส,สื้อปลาสื้อปลามาเผาพี่นอ้องหมัดแขนในขอบครั่วเหาเล็กๆน,นหน่อยมันเกิดน,น,น,น้องนุนพี่น้องที่สื้อปลามาเผาพันพันข้าวปุ้น สู่กันกินพี่น้องเห็ะเจบสู่กันกินเออพุดีอ่าพุธีปีหนึ่งเพรอปเนาะปีหนึ่งอพอาะนเกิดอันเกิดยามหนาวเนาะช่วงอันออกพนัษนประมาณห้าโมงเดะห้าโมงนี่ไหมเนาะเป็นอ่กงห้าโมงห้าโมงเศร้าอากาศเย็นเย็นห้าโมงเศร้าห้าโมงเศ้าพี่น้อง นอนนอนเกิดหากาศเย็นหัวดำผมก็ดำดำผมยาวแล้วจะไหนให้ให้พอเท่าตัดผมไหมเนาะ่ารูงเนาะเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็สิคอลาลุงป่าไปก่อนเด้อลาไปก่อนในจ้าพี่น้องฝากช่องน้องอนนรัชนุนในเด้อ